สวัสดีครับ คุณโสภามาแล้วนะครับ ทุกคน
นี่ อั่น FC
โอเค เสือโอเค มา พอดีเลยลองปอจะทำ
นั่น
คอนเทนต์นะครับมาดูที่ว่ามีของใคร
ฟ้าวเปิดอย่าฟ้าวเปิดอย่าฟ้าวเปิด
จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเฮ็ดตอนนี้ละไปแจกตอนนี้เลย
แจกตอนนี้เลยติ
เอาถือถือไว้ให้เดิมได้บอกช่องหนึ่งเออ เราจะพาไปทักทุกคนไปแจกนะครับ
มีเสีย
หนาอาจสิยื้อแน่จักหน่อยนะพี่น้องตอนนี้นะครับดูสิ
เอาพี่เป้า
ครับ
ขนมอันนี้
แม่เอาไปวางไว้เต็นท์หุ่นไปอยู่เต็นท์ก่อน
เต้นสุดท้ายพู้น
แล้วก็เอานี่ไปอันนั้นก่อน ไปตามหา
เอาไปให้ครูไก่กับเสือ
ครับ โอ้ยคือจะมาถือหลายอันแท้
ไปพี่น้อง
แต่คู่ไก่อยู่ไส
ครูไก่เต้นเขียว
เขียวเขียวพุ่นบ่
แม่นครับ
เอาแต่ตายดาราต้องยากก็แล้วแต่
ดาราช่อง นี่
มา
แม่นบ่นี่แม่นบ่
อะไร อันนี้เต้นไทยเนาะจ้าอุ้ยนี่เต้นสายใย
อ้าวเหรอ
นี่เขาไก่อยู่ไสอะ
ครูไก่เลาเชื่องไว้ไสน้อติ
แม่นบ่นี่
ครูไก่
ครูไก่อยู่ไหนจ๊ะ
เอ้า คือ คือซับซ้อนแท้
เอาเขาเต้นได้นี่ ฮะเอาเหรอ
ฝากของหน่อย
ฝากอันนี้ไว้ให้หน่อย
ฝากให้ครูไก่หน่อย
เอาก็คือบ่เห็น
เพี้ย
ต้องบอกเพื่อนนี้ว่าผู้ใดคือบ่ได้ว่าติเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ อ่าโซ่โซ่ก่อน
โชว์ครูไก่
ป๊าด
เอาขนมด้วยขนมแบบน้องฟิล์ม
นี่นี่ขนมนี่ ครับ
ไป
ไปเราบัดนี้ คิวต่อไปผู้ใด ของไผ
มาน่ะมาน่ะไอ้แสง
มานาเต้นพี่ พี่วัด
ฮะ
เต้นข้างข้างกันกับ อั่น แม่สุ
เอฟพีเอสพีเอสอยู่ไหนมายัง
พี่เอฟอยู่ใต้เวที
โอ๊ย
อ้าวติ อ้าวบ่ได้อยู่ใต้เวทีติ
โอ้ยเฮียโอ๊ย
พี่เอฟ พี่เอฟ
อหย่างโอ้บุญแม่ตั้งเขาบุญแหม่
มีของมาให้ เอาติ
โอ้อหย่าง
อ๋อนี่
เสื้อ
อุ้ยขอบคุณค่
เห็นว่าอยาก
ดูหน่อย
ะ
ได้
ดูหน่อยดูหน่อย
โซ่โซ่หน่อย
อุ้ยซื้อพร้อมเจีย
แมน
แม่น
อุ้ยใครทำให้อ่ะ
ก็พี่พี่เปา request เองพี่บอย
อุ้ยขอบคุณครับ
พี่บอย
งามบ่
อุ้ยก็ได้โป๊เลย ขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับ จากทีมงานอะไรอะทีมงานปลาลูกคอกพี่เปาทำให้ใช่ไหม
พื้นทางหลังนำพื้นทางหลังนำ
ใช่ไม่พี่บอย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับผม
พี่บอยทำให้หรือพี่เปา request ไปมา
เนื้อผ้าดีบ่
ดี
คือกันกับตัวนั้นเลยล่ะ ตัวหลาน่ะ
อุ้ยสิเดชบอลรอบต่อไปครับที่สร้างเฮ็ดเองสิเดชสร้างแบบนี้ไง
งามดี
อืม
ปะเราบัดนี้
ต่อไป
ต่อไปใครอะ
เด็กคู่ไก่เด็กคู่ไก่เอาเสือไปให้เราเด้อ
เอาให้แล้วเด้อครับครู
เสือ แล้วก็พี่ต่อ ไปที่เรา
คือเป็นสีเมื่อยแท้ล่ะครู
เมื่อยอยู่บ่ได้นอนตั้งแต่บ่ายสอง มันนอนบ่ได้มันอยากร้อน
คือกันล่ะครับครู
นั่งสูซื่อซื่อแต่ว่า
ผมก็กว่าสินอนได้
อุ้ยของครูเอครูเอก็มี
อยู่ไสนั่น ฮะ ครับ
ของครูเอก็มี
ของครูเอก็มี เดี๋ยว
แต่ไม่รู้ครูเอใส่ได้ไหมนะสามเอ็กเลยนะ สั่งพิเศษมาให้
เหรอ
ใหญ่สุด
ใจสุด น่าจะใส่ได้อยู่ดอก
โอ้ยข่อยเฮียข่อยฮ้อนครูเอ
ครูเอ
อะไรแม่
มีเสื้อมา
เสื้อ
เสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อปลาลูกคอก
แม่หนูจะใส่ได้ไหมอ่ะ
สามเอ็กได้ไหมแม่
แม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองเปิดดูดิ ไปลองเปิดดูสิ
ครูเอลำเพลิน
ว้ยมีชื่อด้วย
ก็ฉันสั่งพิเศษไง
ครูหวือเหรอ
ใช่ เพื่อว่าพี่บอยทำให้แต่
แต่ฉันยังไม่ได้ด่าไม่ยังไม่ได้ด่าไอ้ป๊อปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งด่า
Stop ไว้ก่อนแม่
อ่า stop อยู่เนาะ
ได้ด่าอยู่แล้ว
อุ้ยสวยจังผ้าดีมาก
แม่ดูข้างหลังสิ
ใส่
แม่
อุ้ยสวยมาก
มีใครได้บ้างเนี่ย
แล้วก็ลูกคอกแหละ
งัดมันใส่ไหม
เอามาใส่มาปิดวงไหมแม่ ขอร้องล่ะ
มันจะหายก่อนไหมล่ะ
ไม่หายสิ ของฉันเก็บเก็บอย่างดีนะ
ฉันเนี่ยฉันเช็คฉัน ไปไปดูชูใจซีกับกับแบม
ขอบคุณนะ
ครับ โอ้ยฮอดอ้าย อันนี้ชูใจเป็นยังไงบ้างเนาะ
ชูใจยังไม่มา แต่ว่าฝากกับพี่แบมก็ได้
ชูใจอยู่ไส
ชูใจมาบ่ทันได้ฮอด
เอามันมากับพี่จังว่าเป็นเต
แม่น
ก็มันอยู่ด้วยจังอยู่ในเต็นท์ไง
เอาบ่
เออ พี่แบม
ขอบคุณนะ
เสื้อเปาใช่ไหมครับ โอเคครับ พี่แบม นี่นะครับของพี่แบม
สวยแท้
จากพี่บอย
สวย
มันเป็นชื่อใครชื่อมัน เอา มันเป็นเสือทีม
มีเสื้อหล้าบ่นี่
มีเสือฟิล์มกับมี
ติ
มีอีกตัวหนึ่ง
<laughs>
ค่ะขอบคุณพี่บอยนี่
ขอบคุณพี่บอยด้วยนะคะ
แล้วเจ้าของชูใจก็เอาเด็กเก็บไว้ให้ชูใจเอง ชินจังก็มี
บ่ได้ เดี๋ยวชูใจก็ย่างไปเต้น
มีของฟิล์มของฟิล์มก็มีนี่ครับ ต้นน้ำ
เอิ้น
มานะ
เอิ้นก็มี
อั่งเปา
เอิ้น
แล้วก็ เอิญเอาเอาเอิญฝากพี่แบมไว้เอา
พี่แบม
แบมฝากไว้พี่น้องเอิญหน่อยอ่าโอเค
มานะ ต้นน้ำ
ต้นน้ำเขาอยุ่ใส่เหรอจักแล้ว
แต่ล็อกบ่ โอ๊ย มัน ต้นน้ำอยู่ในเต็นท์
เป็นเขาอยู่ไหนไม่รู้
ไม่รู้ อะไรเนาะ
ไม่มีของเจ้าครับมันมีแต่ชื่อเฉพาะซื้อ เจ้าใส่เสื้อนี่อะซื้อแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่
เอาไปเผา เตรียมแล้วค่ะนี่ไฟแสกพร้อมแล้ว อยู่ใต้ล็อกมีใครอ่ะฮะ นี่ประยุทธ์เต้นนี่ สุดท้ายเลยครับ
มีไผอยู่ใจหลอกบ่
มาหนามาไป
มานะอยู่เต็นท์พี่วาด
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้ยอยู่พี่ก็มาจัดของไป มาจัดมองมาออกลูกดวนดวน
มีแต่ลัง
นั่นแหละ
เดี๋ยว
เสื้อพิมพ์ปลาลูกคอกเป็นเห็ดมาเป็นซื้อไผซื้อมันเลย ไป
อุ๊ย
มันมีแต่ซื้อซื้อเฉพาะ มันบ่แม่นซื้อซื้อทั่วไป เดี๋ยวซื้อทั่วไปค่ะอ๋อนี่มานามาแล้ว
เอามานะมาแล้ว
นี่ เสื้อไพนี่ เสื้อ FC ทำมาให้พี่บอย ตอนแรกเขาทำให้พี่บอยกับฟิล์มสองตัวใช่ไหม พี่ก็เลยบอกว่าทำให้ทั้งทีมได้ไหมครับบางสิก็เลยว่าซื้อซื้อซื้อไป นี่ ต้นน้ำนั่งอยู่ไหนไม่รู้นะ
น่ารักมาก ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ได้แล้ว
ไหนอันไหนปลาซิวอ่าว
มีมีพี่จังบ่
ฝากสองน้ำเนี้ย
มีครับ
เอามีพี่จังพร้อมบ่
เอาฝากแค่พี่พี่พี่บิวตี้ฝากช่องหน่อย
ฝาก
เอาฝาก
อัน FC พี่น้อง บิวขอฝากช่องน้ำด้วยค่ะ
จางมานี่
บิวตี้ลำเพลิน Official นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากช่องพี่อั่งเปาด้วยนะคะ
มาแล้วชินจังมาแล้ว
พี่น้อง
ฝากน้องฟิล์มนำ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อฝากช่องน้องฟิล์มด้วยนะคะ
มามามาชินจังมาแล้วพี่
มาแล้ว
ชินจังมาแล้ว เอา เปิดดูสิ
เออ
ก็เปิดดูสิว่าเสื้อใคร
พี่อั่งเปา
เกือบสวย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ น้องมาใส่นอครับอยู่ทางไหนนอ
มาจากบ้านจะบุ้งนี่แหละใกล้ๆตรงนี้
อุ้ยใครทำให้อ่ะ
ครับ
แต่ว่ามาจากนนทบุรีหมดละ
โอ้ยขอบคุณครับ
จ้า
ฮะ พี่บอยทำให้ไงทีมเสื้อทีมไง
สวยมาก
ข้างหลังไง
ยูทูบเบอร์คนดังศิลปะสวัสดีครับ
สวัสดีพี่แบงค์ครับ ยูทูบเบอร์ใหม่
อันนี้เธอเปิดช่องแล้วเหรอ อ๋อดีมากดีมาก
สวัสดีมาก
ฝากช่องด้วยนะครับ
เดี๋ยววันหลัง วันหลังฝากมาให้พี่กุ้งหน่อยนะ
ฝากช่องน้องฟิล์มนานาทิพย์เพชรบันแพงโอ้
พี่บอย ฝากมาให้พี่กุ้งหน่อยนะ
ฟิล์มลำเพลินเอ้อฟิล์มนานาทิพย์ลำเพลิน Official นะครับผมโอ้ยชื่ออย่างนี้งงเลย
เอา แรงอยู่นะ แรงก่อนเมกวง มานี่มานี่
แบงค์
น่ารักมากเลยนะครับน้องฟิล์มนะครับ
ฝากติดตามพี่แบงค์ด้วยนะครับ
แบงค์ลำเพลิน Official นะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ดูกันเอา
ว่าตอนมีแล้วหนึ่งตัวเร็วๆมาเอา
น้องจังนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ
รอตอนนี้แล้ว
พี่แบงค์ไม่ต้องเอานะ เดี๋ยวเจอกันที่ล็อกนะฮะ ฝากกดติดตามน้องฟิล์มด้วยนะครับโอ๊ส
ปูสาดเผื่อหน่อย เดี๋ยวจะไปนั่งด้วย
เอาจริงเหรอ น่ารัก
แล้วก็
ตามฟิล์มดีกว่าไม่ตามใคร
เบอร์ L นะ
ของไผ
ของพี่เปาไงจะให้พี่กุ้ง เพราะว่าพี่เปามีแล้วหนึ่งตัว
ใช่
มันใส่ได้ไหมล่ะเบอร์ L อ่ะ เบิร์ดซีด
เบิดสิทธิ์
มันเป็นเสื้อของปลาลูกคอก
เสื้อปลาลูกคอกมีจำนวนจำกัดใช่ไหมครับ
ใช่ มันมีแค่นี้เขาสั่งมาให้เฉพาะ เฉพาะรายชื่อ
มันมีซื้อเรือไผอีกนี่
ฮะ
เรือไผอีกเนี่ย
ก็เหลือของฟิล์มของต้นน้ำแล้วก็ชูใจหมดแล้ว
ซ้ำนั่นบ่
ต้นน้ำนั่งอยู่ไหนไม่รู้ ต้นน้ำนั่งที่ใส่เห็นบ่ไหน เต็นท์ไหน เต็นท์สีแดงเหรอ ต้นน้ำมานี่หน่อย
ออกมาข้างนอกหน่อย มีเรื่องจะเคลียร์
วันนี้เป็นวันแจกสุดกันดีแห้งพี่น้อง
มาเร็วๆ
แจกเสื้อเสื้อแบบเสื้อปลาลูกคอก
เร็วๆพี่ร้อนครับ
ขอบคุณครับ
เปิดเบิ้งดูเปิดเบิ้งใช่ไหม
ขอบคุณ
นี่ ต้นน้ำสวยมาก
อ่ามันคือตัวหน่อยแท้
โอ้ต้นน้ำลำเพลิน Official
เบอร์ M แหม กับเจ้าของโตหน่อยแหมหันหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง นี่
ปลูกคอก
อุ้ยข้างหน้าไม่เขียนว่าอย่างไรลำเพลิน Official อุ้ยมีลำเพลิน Official ให้ด้วย
แหมมีมีทุกคน
อั่งเปาลำเพลิน Official ด้วยนี่ปลาเขา
เดี๋ยวจะนัดวันใส่นะ
อ๋อเขาทำให้เป็นตัวตัวตัวใครตัวมันเหรอ
ใช่
ใช่
เขาสั่งมาโดยเฉพาะ
ไม่ได้นัดหรอกใส่เลยเลยจ้ะ
ไม่นึกว่าไอ้นี่นึกนึกว่านี่
ใส่เลย แล้วแต่สิใส่เด้อ เนี่ยใส่แล้ว ใส่วันนี้ก็ได้อุ้ย
พอดีเลยครับ ต้นน้ำ
ใส่พรุ่งนี้ก็ได้ ใส่พรุ่งนี้
ครับ
โอเลียมตาครับ
โอ้ยเลี่ยมตา
เจ้าหน้าที่เหรอเฮา
สิบเอ็ดแล้ว
ปลาเขาเขาเต้น
ไปห้องขอเต้นปะเนี่ย
แต่เจ้าของชูใจนะแล้วก็น้องฟิล์มแล้วก็จบแล้ว
เดี๋ยวของสุดใจ แมนครับ
ขออนุญาตตามไปน้ำไม่ได้ครับเด้อ
มาเลยครับ ครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม
ตอนนี้คือร้อนมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอั่งเปาลำเพลิน Official และฟิล์มนราทิพย์ลำเพลิน
ขอบคุณนะครับ FC
Official นะครับผม
เอามะม่วงมาฝากนะครับ มาจากนนทบุรีเลยนะครับ
คุณ แม่ FC นะครับผม เอาเอาบักม่วงมาฝากครับพี่น้อง
ครับ โอเคพี่น้องแต่งหน้าก่อน
ของกินหมดคืนครับ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์พี่แบงค์ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ น้องแบงค์ลำเพลิน Official นะครับ ชื่อแบงค์ลำเพลิน Official ฝากด้วยนะครับเพิ่งทำช่องนะครับ
ครับบ๊ายบาย
วันนี้เองสดๆร้อนๆเลย
เหมือนกันเลยวันนี้เหมือนกัน
โอเลี่ยมตาฮะ แสงเลี่ยมตามากเลย
ไปแล้ว บ๊ายบาย
วันนี้จะมาก่อกวนน้องฟิล์มรัฐภูมินะฮะ
บ๊ายบาย